สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งในส่วนของภาคใต้นะครับ ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลอัปเดตล่าสุดกันนะครับ ถ้าดูจากเรดาร์กลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้จะเห็น ในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับแถวแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ แถวอำเภอต่อไปนี้นะครับแถวอำเภอปายนะครับ อำเภอปายอำเภอแม่วางเชียงใหม่นะครับลำพูนอมก๋อยเชียงใหม่มีกลุ่มฝนนะครับถ้าดูภาพรวมจะเห็น มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็แถวจังหวัดตากอำเภออุ้มผางโซนนี้นะครับคลองลานกำแพงเพชรนะครับพบพระจังหวัดตาก แล้วก็แม่สอดบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับโซนอีสานนะครับ มาตามนัดเลยนะครับในโซนของอีสานตอนล่างขอนแก่นตอนล่างนะครับตั้งแต่บ้านไผ่นะครับบ้านไผ่โนนจีลาอำเภอพลอำเภอหนองสองห้องนะครับ แล้วก็ประทายบัวใหญ่หนองบัวลายโคราชนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงหัวค่ำนี้เช่นเดียวกับยโสธรนะครับป่าติ้วคำเขื่อนแก้วนะครับอำเภอเมืองยโสธรอำเภอทรายมูลนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับศิลาอาดนะครับศิลาอาดของร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองบ้านกรวดละหารทรายบุรีรัมย์นะครับ เนาะตาพญาสระแก้วมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ตรงปราจีนบุรีอำเภอเมืองนะครับศรีมหาโพธิ์ศรีมหาสดนะครับศรีมหามโหสถมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก อำเภอพนมสารคามนะครับวังท่าช้างวังน้ำเย็นนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับคลองลานนะครับคลองลานสระแก้ว คลองลานแล้วก็แถวสอยดาวกา จันทบุรีนะครับตราดโซนนี้นะครับโป่งน้ำร้อนมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับ เช่นเดียวกับแถวบ้านบึงชลบุรีนะครับบ่อวินปลวกแดงระยองหนองใหญ่ระยองแหลมฉบังชลบุรีนะครับ มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากครับ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับโซนภาคใต้แถวพังงานะครับ พังงากระโปงทับปุดนะครับพนมมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงนี้กระบี่ แล้วก็สิเกานะครับสิเกาจ้านตาขาวโซนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลเป็นรายอำเภอรายจังหวัดกันในช่วงหัวค่ำแล้วก็ดูคาดการฝนในค่ำคืนนี้กันนะครับ มาไล่เรดาร์สดของกรมอุตุนิยมวิทยาช่วงเวลา สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนฝนถล่มหนักนะครับ เช่นเดียวกับอำเภอปายแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่บางส่วนอำเภอแม่แตงเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายอำเภอแม่สรวยเชียงรายนะครับอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเทิงเชียงรายนะครับ อำเภอเชียงคำพะเยาอำเภอภูซางพะเยานะครับอำเภอดอกคำใต้พะเยาอำเภอจุนพะเยาอำเภอเมืองพะเยาแม่ใจพะเยานะครับเวียงป่าเป้า แล้วก็อำเภอสันกำแพงเชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับอำเภอแม่ออนเชียงใหม่ อำเภอแม่วางเชียงใหม่นะครับอำเภอดอยหล่อเชียงใหม่อำเภอป่าซางลำพูนนะครับอำเภอจอมทองเชียงใหม่ อำเภอบ้านโฮ่งลำพูนนะครับอำเภอฮอดเชียงใหม่ อำเภอลี้ลำพูนอำเภอดอยเต่าเชียงใหม่นะครับอำเภออมก๋อยเชียงใหม่ อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยอำเภอเด่นชัยแพร่นะครับอำเภอลองแพร่อำเภอสูงเม่นแพร่นะครับ มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับวังเจ้าจังหวัดตากนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของทิศทาง กลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะเพราะฉะนั้นอำเภอที่อยู่ถัดจากอำเภอเหล่านี้เตรียมรับในส่วนของ กลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับในช่วงหัวค่ำนี้ เรดาร์เชียงรายนะครับจอมทองเชียงใหม่ดอยหล่อบ้านโฮ่งลำพูนเสริมงามลำปางเกาะคาลำปางนะครับ แถวจุนพะเยานะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับ ไปดูโซนอีสานวันนี้อีสานเน้นแต่เน้นในส่วนอีสานใต้นะครับอีสานกลางลงมาถึงใต้นะครับ อำเภอพะยืนขอนแก่นฝนถล่มหนักนะครับอำเภอมัญจาคีรีขอนแก่น อำเภอชนบทขอนแก่นนะครับอำเภอโนนศิลาอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นอำเภอเปือยน้อยขอนแก่นนะครับอำเภอหนองสองห้องขอนแก่น อำเภอพลขอนแก่นนะครับอำเภอแวงใหญ่อำเภอแวงน้อยอำเภอชนบทอำเภอโคกโพชัยนะครับอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาอำเภอบัวรายอำเภอศรีดาอำเภอประทายนะครับอำเภอนาโพบุรีรัมย์อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์อำเภอ เขวาสินครินทร์สุรินทร์นะครับอำเภอจอมพระ อำเภอท่าตูมสุรินทร์อำเภอรัตนบุรีอำเภอสนม อำเภอโพนทรายร้อยเอ็ดนะครับอำเภอศิลาอาดศรีสะเกษอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธร อำเภอเมืองยโสธรนะครับ อำเภอป่าติ้วยโสธร อำเภอนาคูกาฬสินธุ์ อำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสหัสขันธ์กาฬสินธุ์อำเภอนามนกาฬสินธุ์อำเภอโพชัยร้อยเอ็ดนะครับโพนทองร้อยเอ็ด แล้วก็บ้านกรวดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับละหารทรายบุรีรัมย์ ศรีเทพเพชรบูรณ์นะมาดูรอยต่ออีสานกับภาคเหนือนะครับเทพสถิตชัยภูมิหนองบัวระเวชัยภูมิบ้านเข้า ชนแดนเพชรบูรณ์นะครับศรีเทพ อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหนองบัวแดงนะครับอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์บ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับโซนนี้ เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะกระจายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วง ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับเช่นเดียวกับเรดาร์สกลนครนะครับอำเภอเมืองยโสธรอำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอศิลาอาสน์ศรีสะเกษอำเภอโพนทรายร้อยเอ็ดรัตนบุรีสุรินทร์สนมบุรีสุรินทร์จอมพระนะครับท่าตูม แล้วก็โขงเจียมอุบลราชธานีนะครับสีเข้มเลยนะมัญจาคีรีขอนแก่นโซนนี้นะขอนแก่นตอนล่างนะครับ มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากไปดูในโซนภาคกลางนะครับ อำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตากบางส่วนทองผาภูมิกาญจนบุรีบางส่วน พยุหคีรีนครสวรรค์นะครับ อำเภอภักดีชุมพลชัยภูมิอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับลำสนธิ ชัยภูมินะครับศรีเทพเพชรบูรณ์อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีศรีมโหสถปราจีนบุรีนะครับบ้านสร้างปราจีนบุรีกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับนาดีปราจีนบุรี อำเภอเมืองชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชาชลบุรีอำเภอบ้านบึงชลบุรี อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับอำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์ก็มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ เคลื่อนตัว ค่อนข้างจะแช่นิ่งนะครับท่านผู้ชมฝนในรอบนี้ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ เรดาร์สมุทรสงครามไปดูโซนตะวันออกนะครับฝนจำนวนมากบ้านสร้างปราจีนบุรีอำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอประจันตคามนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอกบินบุรีอำเภอสนามชัยฉะเชิงเทราอำเภอเขาฉกรรจ์สระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วนะครับอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วอำเภอมะขามจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวอำเภอเขาชะเมาระยองนะครับอำเภอบ่อทองอำเภอหนองใหญ่ชลบุรีบ้านบึงชลบุรีนะครับศรีราชาชลบุรีเมืองชลบุรีนะครับอำเภอปลวกแดงระยองอำเภอหนองหญ้าปล้องเพชรบุรีนะครับอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับภาคตะวันออกวันนี้ฝนเยอะนะครับท่านผู้ชมก็เฝ้าระวังในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกอย่างช้าๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ไปดูโซนภาคใต้นะครับภาคใต้ มีกลุ่มฝนอยู่นี่นะครับอำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับอำเภอพนมนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอทับปุดพังงาอำเภอเมืองพังงานะครับอำเภอกระโปงพังงามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ไปดูในโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับ อำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนมกระบี่นะครับเหนือคลองกระบี่อำเภอเกาะลันตา อำเภอสีกาวตรังนะครับอำเภอปะเหลียนตรังอำเภอหาดสำราญนะครับ อำเภอเมืองสตูลอำเภอท่าแพสตูลนะครับอำเภอระงูสตูล อำเภอสะเดานะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับขนอมนครศรีธรรมราชนะครับ เคียนซาสุราษฎร์ธานีนะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนในช่วง หัวค่ำนี้นะครับและเดี๋ยวเรามาดูในช่วงค่ำคืนนี้นะครับยังคงมีต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับก็เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับนี่นะครับถ้าในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาวันนี้มีการกระจายตัวของฝนครอบคลุม ทั้งเหนืออีสานกลางและก็ภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับดูช่วง ยี่สิบนาฬิกาโซนภาคเหนือนะครับยังคงต่อเนื่องแถวเชียงรายนะครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับปัวแล้วก็ลำพูนลำปางนะครับแพร่แล้วก็สวรรคโลกสุโขทัยพิษณุโลกตากนะครับ ลันสักอุทัยธานีบ้านไร่นะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับตรัง แล้วก็นครชาติพัทลุงขานะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงนี้ประจวบคีรีขันธ์นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากถือว่าเป็นกลุ่ม ฝนที่ต่อเนื่องนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกามีชุดใหญ่ตรงนี้นะครับเตรียมรับมือแถวจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายทุกอำเภอนะครับ แม่อายหลวงชัยปราการเชียงใหม่นะครับวังชิ้นแพร่นะครับนี่คือโมเดลในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับ ชุมพรนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็พอช่วงเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนจุดนี้นะครับภาคเหนือกับอีสานตอนบนนะครับ จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดลำปางเชียงรายแล้วก็เลยหนองคายอุดรธานีนะครับหนองบัวลำพูรอยต่อของ สามสี่ จังหวัดนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ช่วงตีสองนะครับดูกลุ่มฝนกลุ่มนี้อุตรดิตถ์นะครับ พิษณุโลกเลย อุดรธานีหนองคายนะครับนครพนม นครหนองบัวลำพูนะครับเชียงราย จังหวัดพะเยาจังหวัดน่านนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่นะครับ ช่วงเวลา ประมาณสามนาฬิกานะครับอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายนะครับรอบดึกวันนี้มีฝนนะครับเชียงราย พะเยาน่านนะครับลำปางนะครับมีกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับถือว่าต่อเนื่องนะครับฝนในวันนี้ตั้งแต่เช้าจนดึกนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับสุราษฎร์ธานีมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้งาวลำปางนะครับพะเยาเชียงรายนะครับ สุโขทัยพิษณุโลก หนองบัวลำพูอุดรธานีกาฬสินธุ์นะครับ มีโอกาสลุ้นฝนฝนฝนยาวๆอุบลราชธานีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงนี้ แล้วก็พอช่วงหกนาฬิกานะครับ พิษณุโลกนะครับลำปางเชียงใหม่นะครับน่าน แล้วก็อุดรธานีอุบลราชธานีนะครับ ศรีสะเกษอุบลราชธานี กรุงเทพนะครับระยองจันทบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับบางสะพานนครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับค่ำคืนนี้ก็ระมัดระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะครับช่วงนี้ประเทศไทยน่าจะเริ่มมีฝนกระจายตัวเกือบทุกจังหวัดนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ